กูว่าแม่งจริงว่ะ
บอกตัวเองไม่ต้องเสียใจ
ที่เขาว่าถ้าไม่มีหนี้ก็จะไม่มีอะไรเป็นของตัวเองอะ
กับคนที่มันไม่เคยจะห่วงใย
เนี่ย หนี้ก้อนแรกในชีวิตกูเลย กูตัดสินใจเอามาเลี้ยงวัว
ว่าเราจะเป็นจะตายไม่เคยสน
ซึ่งคอยมีผู้ใหญ่คอยให้คำแนะนำอยู่ตลอด กูเลยทุ่มหมดตัวเลย ถ้าเจ๊งก็คือเจ๊งอะ
เก็บอาการไว้
สุดท้ายแม่งไปต่อได้ว่ะ
ข้างใน ไม่ให้ใครรู้ว่าใจ
ยอมเหนื่อยหน่อย ขยันเอา
มันร้อนรน
ดีกว่าที่เอาเงินที่เป็นหนี้ไปซื้อรถอะ
เหมือนคนไม่มี
ก่อนหน้านี้กูอยากได้รถนะ
วิญญา
แต่เขาห้ามกูไว้
ณ แม้ว่าความเจ็บช้ำจะกัดกินฉันความเจ็บเหล่านั้นไม่เคยจางฉันต้องอยู่ให้ไหวต้องเดินต่อไป
ถือว่ากูโชคดีเลยแหละ ที่เอาเงินมาลงทุน สุดท้ายอะ ไอ้กำไรที่ได้จากการลงทุนอะ ก็เอามาขึ้นบ้านนี่ไง
แม้ไม่มีเธอ
ถ้ากูลงทุนซื้อรถไปตอนนั้นอะ กูคงได้แค่รถอะ แล้วก็เป็นหนี้ต่อ
ใจ
แต่นี่กูเอามาลงทุน กูได้ทั้งบ้าน
เพียงใด
กูได้ทั้งรถ
เจ็บแต่ไม่ถึงตาย
กูว่ากูมีครบแล้วแหละ ที่เหลือก็คอยใช้หนี้เขาเอา